ยายเอิกเอาใส่ขาหลายๆเด้อ
ปลาแดกบองครับพี่น้อง อันนี้ทาแต่ปลาแดกใส่เบิดเลยแม่นบ่เนี่ยบ่อยู่ นี่แล้วก็มีส่วนผสม หอมกระเทียมพริก ข่าใส่ข่าใส่เลยแม่นบ่เนี่ย โอ้ยบ่พอกินกันเด้อ มันน้อยเดียวหนึ่ง นี่ครับ มือสับปลาร้าครับ ปลาแดกบองด้วยครับ ยุคโควิด ต้องอาศัยปลาแดกบองนี่แหละ สูตรเด็ดสูตรบ้านคำไหล สูตรบ้านนาดูหรือว่าที่ไหน <laughs> พี่กัดได้ว่าการปรุงครับปลาแดกบองครับพี่น้อง อิหยังอิหยังวะเนี่ย ของแสบครับว่าซั่น อันนี้เขาใส่อิหยังเนี่ยอัน ข่าหัวไชไข่ เปลืองหลายครับ อย่างนี้หลายๆคนเพิ่นมาใส่หลายแสบหลาย ผมว่ามันบ่แม่นดอกครับ แบบนี้มันใส่หลายเปลืองหลายครับ นี่คือเนื้อปลาร้าที่เราสับเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ปึ๊บเข้าไปเลยครับบัดนี้เอ้ย สุดยอดสุดยอด ปลาแดกบองครับยุคโควิดต้องตุนเสบียงไว้ครับ ฝรั่งก็บ่ได้กินเด้อนี่คันฝรั่งมันได้กินนี่มันสิมาจดลิขสิทธิ์เป็นของมันเด้นี่ สุดยอดครับ ปลาแดกบองสูตรแม่ใหญ่เอิกนะครับผม โด่งดังทั่วโลกครับปลาแดกบองโคกนี่ โอ้หอมห่วยๆเลยเว้ย แบบนี้ต้องเสียม
ตัวแบบ
แต่ที่ยังโอ้หลายเว้ยบัดนี้ โอ้หลายหลายหลายบ่พอนี่โคขึ้นหน่อยเลย เดี๋ยวใส่จนเบิดเลยบ่
อยากใส่ใหม่
นี่แหละครับ กินได้เลยแม่นบ่เนี่ยเสียมมันก็แม่นกินได้ มันลงตัวแล้ว
นี่มัน นี่มันบัง
ใส่เบิ่งเบิ่งไปเสียมเบิ่งแหน่
บ้านเขานะ
เสียมกันเด้อครับพี่น้อง
ห่ออย่างห่อ
โอ้เขาว่าเบิกแล้ว
บ่
แต่ว่าข่อยเขาว่าเสียเจ้าแล้วแต่เจ้าเด้อ
บ่ห่อพริก
เอออยากบ่ค่อย เผ็ดหรือมันสิเผ็ดน้ำหนาไปเรื่อยบ่ เออเผ็ดเริ่มมา เจ้านัวเนี่ยเขาว่าพอดีอยู่นะ
มีโควิดเลย
แล้วแต่เจ้าเด้อเจ้าเสียมเบิ่งติ
อ๋อเขาสิเฮ็ดใหม่
บ่
ไม่ไหลได้
ผู้ได้หาแนวมาใส่
มาจะได้
ทวัดหาแนวมาใส่
มาได้เดียวอยู่
มาเรียนได้หน่อยจำอันดานี่
เบิ่งครับพี่น้อง
เหลือกัน
ปลาแดกบองครับ
ยับเอาไปที่ถึง
โอ้ไก่
เลยมันมา
มันบ่เห็นภาพงามๆเอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งครับ โอ้โหเผ็ดแน่นอนครับ
ได้อาบน้ำเพราะว่า
โอ้อันนี้โคกไม้ครับ เพราะว่าโคกหน่อยเกินไปบ่พอครับ ต้องปรุงทีละโคก
ครับ
แม่นอยู่ โอ้คุณถือ
น้อยอย่างไหลเอาพริกกิโลนึง
<laughs>
เอาพริกกิโลนึง เอาทำได้
เอาแบบเผ็ดไปเลยตานี่โอ้ยสุดยอดเลย
มาว่าเรียน
ผมแสบพวกเราครับ
เรียนไหนแล้วเก็บเสือ
โอ้กินหมูพริก นี่ครับขั้นตอนการเฮ็ดปลาแดกบอง การจะจามมือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องก้าบัง TV ด้วยครับพี่น้องครับ
อืม
โฆษณาอยู่ครับ อันนี้ดังทั่วโลกเนี่ยครับสูตรไม่ใหญ่เอิกนะครับผม
บ่แตกก็บอกไป
โอ้ยกระแสบเป็นยังแล้วเนาะ คนมีแต่ถ่ากินถ่าตีบ่เฮ็ดขานเฮ็ดกันส่วนใหญ่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ยาเขามาไก่นะมันสิถือโทรศัพท์
บ่ถือบ่ถือ
มันสิถือโทรศัพท์
โอ้ยเนาะ ทนสูตรมีเอิกครับผม มาเด้อไผเสียมรอบนี้
วาดก็คืนพร้อมกันนะหนึ่งว่า
แบบแซ่บเลย
มันกับแดดสิได้นี่บ่ทันเครื่องมันอยู่นำกัน
โอ้ก็สิโคกใส่กันอีกบ่
อืมอืม
นวดใส่กันอีกโอ้ พอตำโคกนี้แล้วแล้วก็สิมาผสมกันกับอีกตัวนี้ครับเพราะว่ามันจังสิได้เข้ากันเพราะว่าเครื่องมันสิแยกกันนะครับมันอยู่ตัวนี้หลายเพิ่นสิเอาไปผสมกันอีกทีนึงครับ
บ่ได้
เพราะว่าโคกเฮามันหน่อยเนาะ
ใส่กัน
ผสมกันลงไปอีกครับ
จะเป็นเกษตรจะไม่ยังที่สิบ่มี
มีข่ามี หอมแดงมีกระเทียมเอ้ยมีกระเทียมเนาะแม่เนาะ
เงียบเลย
หอมครับพี่น้อง
เพื่อเรียนแล้ววันนี้
ตำให้เข้ากันครับ
มันเผ็ด
เผ็ดครับรสชาติจัดจ้านรสชาติแสบดากแน่นอนครับ
จะปลูกพริกจะได้ไม่น่าสวย
<laughs> อ่าให้นะเว้ย
จะเห็ดเจียวกันยังเจียวมันจะหอน
<chuckles>
สุดยอดสุดยอดแล้ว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  อันนี้ครับเจ้าของนะครับ เขามาจากเป็นเน็ตไอดอลมาจากญี่ปุ่นนะครับ คนนี้ ได้เอาเน็ตได้เอาดีกว่าเว้ยเน็ตได้เอาครับ มาจากญี่ปุ่น สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ เอาซิมซิมซิม โอ้ซิมกับเขาคนนะ ซิมกับนี่โลดเด้อเขาจะทาเบิ้งอยู่คนเบิ้งทาเบิ้งอยู่เนี่ย